ครับคุณดู มาต่อ อี พี สองถึง หมื่นกัน ปวดนิ้วนะมาใช้นิ้วโป้งแทนนะมันเนี้ย โอ้ย สิมาเห็ดยัง สู้ๆจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย เยอะครับคุณดู โอ โอเค เดี๋ยวขอถึงประมาณห้า ประมาณห้าพันก่อนแล้วกัน โอเคครับผม โอ้โหปวดนิ้วมากมาต่อเลยตอนนี้จะห้าแสนไอ้ตอนนี้จะห้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ห้าจะห้าพันแล้วคุณดู อีกนิดเดียว yes ห้าพันแล้ว ต่อหมื่นเลยต่อหมื่นเลย อืม ต่อถึงหมื่นเลยนะ ครั้งนี้หมื่นเลยนะ ตัดไปตอนที่หมื่นเลย มีผู้หญิงเป็นร้อยวิวใช้เป็นหมื่นนะเธอไปเจอคนอื่น ผมบอกเลยอีกนานครับมันไม่ธรรมดาผมว่าประมาณแบบ ห้าโมงครึ่งกว่าๆเนี่ย กดยาวๆ เวลามันไม่หมดหรอกผมไม่ออก คนไม่ดี ใครบอกว่าร้องผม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 ร้องเพลงเพราะ ใครอยากเป็นคนไม่ดี อันนี้ไม่ใช่ครับผมเสียงเพี้ยนนะครับ เพี้ยนแบบไหนเพี้ยนแบบวงเขาเออแกะ แกะนะไม่ใช่เกะเอ้ยเอ้ยแกะเออแกะเออเออแกะเออแกะนั่นแหละ เป็นเขาเราโลเกะเอ้ยแกะเออเป็นเขาเราโลเกะเออได้แล้ว นะเขาเรา เขาเราโอเกตเอ้ยเขาเราโอแกะเออเฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วเออ จะอะไรแน่เนี่ย กดรัวๆเลยค่ะ กดรัวๆไปมา วันนี้ แมวน่าจะเจ็บหน้าดูห้าพัน นี่ห้าพันเองนะเนี่ย ยังไม่ครบหมื่นครั้งนะบางคนน่ะ แสนแล้ว ดูดิโอ้โห กี่ล้านแล้วนี่ ผมว่าป่านหกล้าน มันต้องมีเยอะกว่านี้นะ ผมว่า ประเทศไทยทำไมมันต้องแพ้ประเทศอะไรอ่ะ ดูไม่ออกนะครับ หู ผมขอดูประเภทที่น้อยที่สุด
好吧，
ฮะ
那你今天晚上小心点。
จริงดิหนึ่ง ทุกคนหนึ่งเหรอ หนึ่งเองเหรอ เฮ้ย ทำไมมันเดี๋ยวเดี๋ยว อเมริ อเมริกา เขาไม่ฮิตกันเหรอ ผมเห็นคนไทยเขาชอบเล่นกัน โอ้โห อเมริกาไม่ผมเห็นแบบ ไหนวะไหนวะไหนวะไม่รู้ว่าอเมริกาเหมือนกัน พันนี่เหรอ มันเล่นกันยังไงวะน่ะคนอื่นไม่ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยไทยไทยไทยสู้ๆไทย ไทยลองแชมป์มาปะเนี่ยไทยที่สองแล้วเนี่ย เอ๊ะแล้วกดต่อเลย ที่มัน แมวอย่าอ้าปากของด้วย แมวอ้าปาก แมวปาก ปากแมว เฮ้ยแล้ววันนี้จะเขียน เดี๋ยว คลิป
你在电话里说和我有话要说，
โอ้โห
是什么事？
วันนี้ อันใหญ่หลวง
昨天晚上帮你清理
ผมต้องสู้จริงดิ
原景事务所打过网贷的案子，还有罗振刚律师在这方面比较清楚，
หกพันแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอน
他去年还胜诉了，
แปดพันเลย
我可以带你去。
วันนี้โมโห
马找了。
ทุกคนครับตอนนี้มันจะถึงแปดพันแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อ อี พี เกินแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปต่อ อี พี สามนะครับ บ๊ายบาย